Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ROV ปรับลดราคาครั้งใหญ่ถูกสุดในตลาดเติม ROV ในเว็บรับ Richman Coin คูณ 2 ทุกการเติม 100 บาท รับเงินคืน 2 บาทนำมาใช้แทนส่วนลดสูงสุดได้ถึง 25%ต่อการซื้อ เช่นเติมเกม 1,000 บาทลดทันที 250 บาท มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมคุ้มเติมปุ๊บเข้าทันทีต้อง Richman Shop เท่านั้นนะครับ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมหยุดดูคลิปสักแป๊บวันนี้พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลยเพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์เครดิตดีรีวิวเยอะทุก ID มีประกันหลังการขายและเพจรับซื้อ ID ROV ราคาร้อนย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายมีแบบไหนมาเสนอที่เพจได้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับผม
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคครับผมนะวันนี้ผมก็จะมาสอนรับ skin ฟรียกเซิร์ฟนะครับนะสามารถเลือกรับได้ด้วยได้เลยนะครับก็ก่อนที่จะไปรับชมนะครับยังไงฝากกดไลค์กระทืบไลค์คลิปนี้ให้ถึง 300 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมคนนี้ต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับแล้วก็ฝากไปดูคลิปเก่าๆด้วยนะครับก็ลงไว้หลายคลิปในช่องเลยนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวช่วงนี้เนาะจะมีกิจกรรมตรุษจีนเข้ามา skin ใหม่ตรุษจีนนะครับผมก็รอติดตามรายละเอียดได้เลยนะครับรวมถึง Valor Pass ใหม่ด้วยได้เลยนะครับก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดนั่นเองนะครับโอเคครับผมนะวันนี้เดี๋ยวเรามาสอนรับ skin ใหม่ฟรีกันดีกว่านะครับผมนะก็บอกเลยนะครับว่าเป็น skin ที่เป็น skin ระดับ limited เขียวนะแต่ว่าโมเดลหรืออะไรเงี้ยก็ทวนผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างสวยนะใครที่ไม่มีเนี่ยก็สามารถที่จะเก็บไว้รับฟรีได้นั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราจะพามาไล่ดูกันเลยแล้วกันนะครับ skin ตัวแรกนะครับผมที่สามารถรับได้นะครับผมก็คือ1เลยนะครับเป็น skin ของไฮยาเตะ skin ตัวนี้นั่นเองนะครับผมเป็น skin แบบเท่นะสำหรับ skin นี้นะครับจิ้งจอกขาวแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมมาโคตรสวยอะสำหรับ skin นี้นะครับใครที่ยังไม่มีเนาะ skin นี้ผมคิดว่าคุ้มค่ามากๆนะครับผมนะที่จะเก็บไว้นั่นเองนะครับต่อมาครับผมนะก็เป็นอยู่ในสาย mage เนาะจะมี2 skin นะครับผมก็คือ1นะครับเป็น skin ของเตี่ยวเซียนั่นเองนะครับ skin นี้ก็สามารถเลือกรับได้ฟรีนะครับผมนะสำหรับ skin นี้เนาะก็ใครที่ยังไม่มีนะครับก็สามารถจัด skin นี้ได้เลยนั่นเองนะครับนี่ไม่มีเอฟเฟกต์นะสำหรับ skin ที่แจกในรอบนี้นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับที่สามารถรับได้ฟรีนะครับก็คือ skin ของ UA นะครับวันนี้ skin ระดับ heroic เหมือนกันนั่นเองนะครับแต่ชุดเนี่ยค่อนข้างสวยเนาะสำหรับสีผมด้วยนะครับผมก็ใครที่แบบชอบสวยๆเนียนๆเรียบๆก็ skin นี้ผมคิดว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะครับสำหรับ skin ของ UA นั่นเองนะครับผมนี่ก็ใครที่ยังไม่มีนะฮะก็สามารถรับ skin นี้ได้เลยนั่นเองนะครับต่อมาครับผมนะก็มาอยู่ในสาย assassin เอเอา fighter ก่อนแล้วกันนะครับก็คือเป็น skin ของทาจินั่นเองนะครับ skin มันจะคล้ายๆกับ skin UA เลยเนาะสำหรับ skin ของทาจิตัวนี้นั่นเองนะครับก็สามารถรับได้ฟรีเหมือนกันนะครับผมเป็น skin ระดับ heroic นั่นเองนะครับนี่เป็นไงโทนคล้ายๆกับ skin UA เลยนะครับไม่รู้ว่า มาคู่กันหรือเปล่านะครับผมเพื่อนๆดูโคตรเหมือนนะครับผมนะนี่เป็นตรงนี้เลยนะครับสามารถรับได้ฟรีนะครับแล้วก็ skin สุดท้ายนะครับที่สามารถรับได้ฟรีนะครับก็คือเป็น skin ของ Panda Dragon Master ตัวนี้นั่นเองนะครับผมนะก็บอกเลยนะครับว่ายุคเก่ายุคดึกดำบรรพ์นะครับ skin นี้คือ rare มากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็น skin ของ True เนาะแต่ตอนนี้เอามาแจกฟรีแล้วนั่นเองนะครับเป็น skin ระดับ limited เขียวนะครับใครที่ทันว่า Panda ยุค True นะฮะ skin แบบเทพ True ต้องมีหรืออะไรแบบเนี้ยลองคอมเมนต์กันหน่อยแล้วกันนะครับบอกเลยว่าเท่มากๆนะครับโอเคครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาดูหน้ากิจกรรมดีกว่านะครับผมนะชื่อกิจกรรมสำรวจแดนมังกรนั่นเองนะครับก็เพื่อนๆก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่าช่วงนี้เนาะก็น่าจะเข้ามาในช่วงตรุษจีนแล้วนั่นเองนะครับปีนี้ก็คือปีมังกรเนาะกิจกรรมเนี่ยตั้งแต่วันที่ 24 จนถึงวันที่ 8 เดือนหน้าเลยนั่นเองนะครับที่สำคัญเนาะก็จะ spoil มาอีก1 skin นะครับก็คือ skin ของลิเลียนานะครับ skin นี้เนาะน่าจะมาเปิดขายในราคา 890 คูปองนั่นเองนะครับผมนะแต่ว่าก็รออัปเดตอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมนะก็สำหรับกิจกรรม skin ของลิเลียนาตัวนี้นะครับผมนะก็คือมันเป็นการเก็บโทเค็นในเกมนะครับมาแลกของรางวัลได้นะครับมันก็จะเป็นโทเค็นแปลกประหลาดในเกมแหละเราเดินชนเกมหนึ่งจะได้ประมาณ3โทเค็นนั่นเองนะครับนี่เราก็สามารถมาเลือกรับของรางวัลตัวนี้ได้นะครับอันนี้จะเป็นนี่นะครับอันนี้ไม่ค่อยแนะนำเนาะ อะไรในกิมตุงทองคำนี้ไม่ค่อยแนะนำนะครับอีโมจินี้ก็ไม่ค่อยแนะนำเนาะโอ้เอฟเฟกต์วิ่งก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมเพราะว่าสามารถใช้ได้ 1 เดือนนั่นเองนะครับแต่ที่จริงตรงนี้มันก็ไม่มีถาวรเลยนั่นเองนะครับก็อยู่ที่ทุกคนนะครับชอบก็สามารถมาจัดกันได้นะครับผมนะโอเคแล้วก็นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้ากิจกรรมกันนี้กว่ากิจกรรมนี้นะครับผมนะเป็นการทำภารกิจรายวันทำได้ง่ายๆนะครับผมนะก็จะมี login สะสม 1 วันนะครับจำนวนการเข้าร่วมโหมด 5v5 หรือจะอันดับนะครับอันนี้ 1 ครั้งก็ได้ 4 ลูกกวาดใส่ลุงแบบนี้นะครับผมนะแล้วก็จำนวนการชนะก็ได้อีก4นะครับแล้วก็จำนวนการเข้าร่วมโหมด 5v5 หรือจัดอันดับนะครับอันนี้ 3 เกมก็ได้อีก 15นะครับผมนะก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับตรงนี้ก็ไปเล่นในโหมด 55 เท่านั้นนะครับผมโหมด 11 อันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่ามันทำได้หรือเปล่าแต่ว่าไอ้เล่นโหมดไอ้ 5v5 3 ครั้งเนี่ยอันเนี้ยผมต้องไปเล่นโหมด 55 เนาะถึงจะสามารถปลดล็อกภารกิจตรงนี้ได้นั่นเองนะครับผมนะก็พอปลดล็อกภารกิจตรงนี้เสร็จนะครับผมนะก็สามารถมาปลดล็อกกันได้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าแต่ละด่านเนี่ยมันจะใช้ทั้งหมด 30 ลูกกวาด 4 ลุงนั่นเองนะครับซึ่งตรงเนี้ยเราจะเอาอันไหนก็ได้นั่นเองนะครับใครอยากได้อันไหนก็เลือกอันนั้นเลยนั่นเองนะครับนะส่วนผมมาผมเอาอะไรดีเอานี่ละกันอ่ะนี่อันนี้ก็จะเป็นร้านบัวลอยทองท่องฟ้าหรือเปล่านี้เมื่อกี้อ่านไม่ทันนะครับโอเคพอเรากดเลือกแบบนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะได้ของตรงนี้ด้วยนะครับผมนะที่เหลือเราก็สามารถมาเก็บเพิ่มเติมก็ได้นะครับผมนะเราต้องเก็บให้ครบทั้งหมด 6 ด่านนั่นเองนะครับผมนะถึงจะสามารถรับตาอัญเชิญนะครับ skin ได้นะครับผมแต่ว่าจะเป็นตานี้นะตาอัญเชิญ skin แดนมังกรนะครับก็มีที่ผมอัปเดตไว้ตอนต้นคลิปเลยนั่นเองนะครับวันนั้นก็กิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะไม่ยากไม่ง่ายนั่นเองนะครับกิจกรรมก็ยาวอยู่แล้วเนาะจนถึงวันที่ 8 กุมภาพันธ์เดือนหน้าเลยนั่นเองนะครับก็ยังไง คิดว่าน่าจะทันกันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าภารกิจเนี่ยน่าจะปลดล็อกรายวันเลยได้เลยนะครับ ก็สามารถน่าจะทำได้ทุกวันเนาะวันหนึ่งผมคิดว่าน่าจะปลดล็อกได้ทีละด่านทีละด่านเลยนะครับ มี 6 ด่านก็ใช้เวลาประมาณ 6 วันอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะก็ตรงนี้อย่าลืมมาทำกิจกรรมกันด้วยนะครับผมก็สามารถเลือกรับ skin ฟรีได้ยกเซิร์ฟเลย โอเคครับผมแล้วก็สำหรับฮีโร่ใหม่นะครับผมนะไอรินนั่นเองนะครับผมนะสำหรับตรงนี้เนาะก็สามารถที่จะทำภารกิจรับได้แล้วนั่นเองนะครับผมนะผมก็เลือกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะสำหรับฮีโร่ใหม่ไอรินเนาะแล้วผมก็ได้ทำการไปลองเล่นมาแล้วด้วยนะครับผมนะผมส่วนตัวผมยังเล่นไม่ค่อยเก่งนะแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างพิวนั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันตามจับตัวแบบมันจะมีซิกแซกอะนิดนึงนะครับผมในจังหวะตีแล้วมันจะเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาอะไรประมาณเนี้ยผมคิดว่ามันก็ถือว่าทำให้เล็งได้ยากแล้วกันนะครับในการตามจับฮีโร่ตัวนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ ulti ของมันนี่ก็ถือว่าแรงด้วยได้เลยนะครับผมพอเป็นคีเวทด้วยเนาะยิ่งของนำยิ่งเกมนำเนี่ยผมคิดว่าน่าจะโหดเลยได้นะครับเพื่อนๆคิดว่าโกงหรือไม่โกงยังไงลองคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปนี้หน่อยแล้วกันนะครับแต่ใครที่จะได้เล่นเนี่ยผมคิดว่ามือต้องไวพอสมควรเนาะเพราะว่าคนแย่งเล่นกันเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมนะแล้วก็กิจกรรมตรุษจีนอื่นๆนะครับผมก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังเนาะก็จะมีกิจกรรมสายฟรีด้วยแล้วก็ skin ใหม่ๆที่จะอัปเดตตามกันมาด้วยนั่นเองนะครับก็รอไว้ได้เลยนั่นเองนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับก็เหมือนเดิมใครดูคลิปจนจบบ้างคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการนำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับGOD USOP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.